ก่อนเริ่มวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง HK Auto Review ของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่รถหรูและรถพลังงานไฟฟ้าจากทั่วทุกมุมโลก อัปเดตก่อนใครที่นี่ที่เดียว สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง HK Auto Review และวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นยอดนิยมจากค่ายนิสสัน นั่นคือ Nissan Leaf ปี สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมกับการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งในเรื่องของดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยเพื่อรองรับการใช้งานในยุคใหม่ของยานยนต์ไฟฟ้าโดยแท้จริง Nissan Leaf ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่หมดทั้งภายนอกและภายใน เส้นสายที่เฉียบคมทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าทรงสปอร์ตแบบเลดเต็มระบบมาพร้อมไฟ daylight ทรงตัว L ที่ดูโดดเด่นและให้ความรู้สึกไฮเทค กระจังหน้าแบบปิดทึบสีดำเงาผสมผสานกับลายล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วที่ช่วยให้ภาพรวมของรถดูโฉบเฉี่ยวและล้ำยุคอย่างมาก ตัวถังของ Leaf ใหม่มีขนาดความยาว สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ทำให้เป็นรถแฮชแบ็กที่ขับขี่ได้คล่องตัวในเมือง แต่ก็ยังให้ความรู้สึกมั่นคงเวลาเดินทางไกล ระยะฐานล้อยาว สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร ให้ห้องโดยสารที่กว้างขวางและรองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบายทั้ง ห้า ที่นั่ง ภายในห้องโดยสารของ Nissan Leaf สองพันยี่สิบหก ถูกปรับปรุงให้มีความหรูหราและทันสมัยมากขึ้น พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทรงดีเชฟหุ้มหนังแท้พร้อมแป้นควบคุมระบบต่างๆ จอแสดงผลผู้ขับขี่แบบดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน ส่วนกลางเป็นหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสาม นิ้วแบบลอยตัวรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียง Bose Premium ให้คุณภาพเสียงคมชัดเบาะนั่งปรับไฟฟ้าพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ เพิ่มความสะดวกสบายอย่างสูงสุด ไฮไลท์ที่น่าสนใจคือระบบควบคุมอุณหภูมิแบบอัตโนมัติที่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงแดดภายนอก ระบบกรองอากาศคุณภาพสูงที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ช่องชาร์จ ยู เอส บี-C ทั้งด้านหน้าและหลังรวมถึงแท่นชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานยุคใหม่ ด้านขุมพลัง Nissan Leaf ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบสี่ แรงม้าแรงบิด สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ซึ่งสามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง เจ็ดจุดสี่ วินาทีระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และมีการปรับปรุงระบบระบายความร้อนของแบตเตอรี่เพื่อให้มีประสิทธิภาพการทำงานที่ดีขึ้นในทุกสภาพอากาศ แบตเตอรี่ของรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีความจุ หกสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำให้สามารถขับขี่ได้ไกลถึงประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี รองรับการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ ทำให้สามารถชาร์จจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น ส่วนการชาร์จแบบ เอ ซี ใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง หากใช้เครื่องชาร์จ เจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์ที่บ้าน ระบบ One Pedal Driving ยังเป็นจุดเด่นของ Nissan Leaf ซึ่งช่วยให้ผู้ขับสามารถเร่งและชะลอความเร็วได้ด้วยคันเร่งเพียงอย่างเดียว ทำให้การขับขี่ในเมืองสะดวกและนุ่มนวลยิ่งขึ้น พร้อมกับระบบเบรกพลังงานกลับคืน Regenerative Braking ที่ช่วยเพิ่มระยะทางการขับขี่ เรื่องของความปลอดภัยนิสสันไม่เคยทำให้ผิดหวัง Leaf สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ ProPilot Assist ที่ช่วยให้รถขับขี่กึ่งอัตโนมัติได้ในบางสถานการณ์ เช่นการควบคุมความเร็วและระยะห่างจากรถคันหน้า ระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง ระบบกล้องรอบคัน และเซ็นเซอร์จอดรถทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป มีความจุประมาณ สี่ร้อยสามสิบห้า ลิตร และสามารถพับเบาะหลังได้แบบแยก หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกสัมภาระขนาดใหญ่ ราคาเริ่มต้นของ Nissan Leaf ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นมาตรฐาน และอาจสูงถึง หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาทในรุ่นท็อปที่มีระบบ ProPilot Assist และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบถ้วน ถือว่าเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ามากสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ไฟฟ้าระดับกลางที่เชื่อถือได้จากแบรนด์ที่มีประสบการณ์ด้าน อี วี มาอย่างยาวนาน การกลับมาของ Nissan Leaf ในปี สองพันยี่สิบหก แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ชัดเจนทางด้านดีไซน์ สมรรถนะความสะดวกสบายและระบบความปลอดภัยเป็นรถ อี วี ที่ตอบโจทย์ทุกด้านนะคะองค์การใช้ชีวิตคนเมืองในยุคใหม่ เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเข้าสู่โลกของรถยนต์ไฟฟ้า หรือแม้แต่ผู้ที่เคยใช้ อี วี อยู่แล้ว และต้องการรถที่มีเทคโนโลยีและคุณภาพระดับพรีเมียมมากขึ้น ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปว่าคุณคิดอย่างไรกับ Nissan Leaf ปี สองพันยี่สิบหก และแน่นอนครับอย่าลืมกดติดตามช่อง HK Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ที่น่าสนใจจากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ